สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Deadpool สัปดาห์ที่ 4 มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ต้องทำอะไรแล้วก็ทำยังไงบ้าง อันแรก Find Deadpool's Katana ก็คือการให้ไปหาดาบคาตาน่าของ Deadpool นะคะจำนวนทั้งหมด 2 อัน อันแรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเวลาที่เข้ามามันจะอยู่ตรงนี้ละตรงกลางห้องเลย แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ คือตรงห้อง upgrade wall นะคะ หรือว่าห้องมายานั่นเองกดออกแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ มันจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ข้างๆกับนี่เขาเรียกอะไรอะขวานนะคะ ข้างๆกับขวานอยู่ตรงนี้กดปุ๊บเราก็จะผ่านภารกิจแรก พอเราผ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องไปทำภารกิจที่ 2 ต่อ ภารกิจอันที่ 2 ก็คือ deal damage to opponent structure ก็คือทำ damage ใส่สิ่งก่อสร้างของศัตรูนะคะจำนวนทั้งหมด 10,000 หน่วยค่ะ 10,000 หน่วยด้วยกันนะคะ อาจจะใช้เวลาทำเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าจะให้ง่ายๆเนี่ยในทีม Rumble คนมันจะบิวกันเยอะค่ะ ไปทำที่นั่นน่าจะเสร็จไวค่ะ ก็อย่าลืมว่าเพื่อนๆสามารถจะสนับสนุนกันง่ายๆด้วยการใส่ Creator Code ของทรายนะคะ พิมพ์ Beauty and the Bed ใส่ลงในช่องนี้ กด Accept ก่อนซื้อสินค้าค่ะทรายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ